สวัสดีครับ สุขุมอสังหา พามาชมทาวน์โฮมสวยๆนะครับนวมินทร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์กับพี่ปฏิวัติได้เลยครับ หลังนี้นะครับไปดูกันเลย
อ้าวสวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับวันนี้นะฮะผมมามาชมนะครับทาวน์โฮมสวยๆนะครับโอ้โหน่าอยู่มากเลยครับ สวยมากเลยครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะฮะอ่ะ นี่แหละครับทาวน์โฮมอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านไปดูนะฮะ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับอยู่กลางใจเมืองสถานที่น่าอยู่ร่มรื่นอู้ยสุดยอดเลยครับดูสิครับอ่ะอ่ะอ่ะดูตึกดูตึกดูตึกเห็นไหมครับทาวน์โฮมกี่ห้องด้วยกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้องจะประคุณลุนช่องเอ้ยทำไมมันสวยถึงขนาดนี้อ่ะ นะฮะสถานที่จอดรถด้านหน้าก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับอ้าวน้องแมว เธอมาทำไมอ่ะโอ้โหน้องแมวนะฮะอันนี้น้องแมวนะฮะไม่ใช่น้องเมียนะครับก็น้องแมวอ้าวเรามีนะโอ้สวัสดีก่อนครับขอพรก่อนนะฮะขอพรขอพรนะครับหลวงปู่นะ สาธุพุทธังเมียนพระธรรมังเมียนพระสังฆังเมียนพระครับโอเมียนพระเมียนพระเมียนพระครุบคเนียนะฮะโอ้โห location สุดยอดเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมมาดูประตูด้านนี้อีกด้านหนึ่งครับประตูมีสองประตูนะครับมีประตูเข้าประตูออกครับเงินเข้าแต่เงินไม่ออกนะครับเงินต้องอยู่ที่นั่นเลยครับ <laughs> โอ้วันนี้นะฮะเฮ้ยทำไมที่สวยอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู ที่ อ้าว ท่านครับมาทำอะไรกันเนี่ยครับ
อ้าว ครับโค้ชวัชรินทร์เหรอครับ
ท่านปฏิวัติมาทำอะไร
ครับก็รอท่านนี่ครับ เห็นบอกจะมาซื้อตึกเหรอครับ
โอ้ยผมอยากซื้อขายยังไงเนี่ยขายยังไงตึกเนี่ย
เอาเอาเงินมาครับ ของถูกถูกรออยู่ครับ
เอาเงินมา
เอาเงินมาเลย
เอาที่ไป
ที่ไปครับ
แล้วโฉนดไป
โฉนดไปพร้อมเลยฮะ
คัดเทียร์เช็คด้วย
แคชเชียร์เช็คเจอกันกรมที่ดินเลยครับ
เจอกันที่ไหน เจอกันกรมที่ดินครับโอ้โหใช่ครับอ่า
ถูกมากๆแปลงนี้ ครับเชิญนะอาจารย์อยากได้ข้อมูลใช่ไหมฮะ
อ่าเชิญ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  อ่าอยากได้ข้อมูลอยากได้ข้อมูล
ทีมงานผมพร้อมครับมามามาเชิญเลยเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลครับ
อ่าอ่านั่งนั่งนั่ง โอเคโอเคโอเคครับผม
ครับนะ ก็นี่คือคุณป๊อปครับ นะคุณป๊อปนะครับ แล้วก็พี่ปีดพลครับ เชี่ยวชาญเรื่องอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ครับ ก็ทรัพย์ตรงนี้นะครับ อยากนำเสนอก็คือว่า ไม่มีอีกแล้วครับ ถูกสวยดี
ครับ
ตกแต่งเรียบร้อย
อืม ตกแต่งเรียบร้อย
ทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์หรืออาคารพาณิชย์อะไรก็ได้ว่าไปนะฮะลักษณะนี้ฮะสามชั้นตกแต่งทะลุกั้นห้อง
ครับอืม ครับ
เฟอร์นิเจอร์ครบแอร์ครบ
อื
สะพายกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมคุณป๊อป
ม สะพายกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยครับ
ใช่ครับใช่
ตกแต่งภายในเห็นบอกตกแต่งสูงมาก
อืม อืม
ผมว่าตกแต่งไปเกือบยี่สิบล้านนะครับ
ยี่สิบล้าน
โอ้โฮ
ก็ขอภาพประกอบภายในก็ได้นะฮะผมมีข้อมูลครบๆนะครับพี่ปีดพลดูแล้วเป็นยังไงครับแวดล้อมทำเลแบบนี้
โอ้ สวยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้างในนะเห็นแล้วทึ่งนะ
ครับ
โอ้ตกแต่งสุดยอด
นี่ นักวิเคราะห์อสังหาริมทรัพย์
แต่
โอ้โฮ
ครับ
ภายนอกภายนอกดูแล้ว
ครับ
เหมือนเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแต่ถ้า
ครับ
อืม
เข้าไปข้างในแล้ว
ครับ
จะอึ้งทึ่ง
ครับอึ้งทึ่ง
ครับอือ
สำหรับการตกแต่ง
ครับ
เออ แล้วท่านจะบอกว่าทำไมราคาถูกขนาดเนี้ย
ก็
ถูกถูกมาก
ก็ถูกก็หนึ่งนะท่านดูสถาปัตยกรรมด้านหน้า
อา
architectural คือสถาปัตยกรรมด้านหน้าถนนนะครับตำแหน่งที่ตั้งนี่กรุงเทพมหานครนวมินทร์ร้อยสิบเอ็ดแยกหนึ่งนะครับ
ครับ
พื้นที่ได้ร้อยกว่าตารางวาใช่ไหม
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าตารางวาแล้วราคาไม่แพงนะเดี๋ยวดูข้อมูลราคาเราได้เราโพสต์ติดต่อเราได้เลยครับทีมงาน
ครับ ครับผม ติดต่อได้เลยครับ
ปฏิวัติอสังหาริมทรัพย์โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์สุขุมอสังหาริมทรัพย์
ครับคน ครับ แล้วก็
พี่ป๊อป
อ่า
พี่ปรีดาพลหรือพี่น้อยอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ
ครับลุงน้อยอสังหาริมทรัพย์
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับชัดเจน
ติดต่อติดตามได้เลยครับภาพมุมสูงครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ครับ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 สวัสดีครับวันนี้ตื่นเต้นอยากนำเสนอมากครับทรัพย์แปลงนี้สวยๆครับอาคารทาวน์โฮมสวยๆห้าตึกติดกันนะครับออฟฟิศหรูๆพร้อมใช้สำนักงานครบๆนะพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยครับเชิญชมข้างในครับพื้นที่ห้าคูหาออฟฟิศตกแต่งเรียบร้อยภายในนะครับภายในห้าคูหาเจาะทะลุกันเนี่ยเราใช้เฟอร์นิเจอร์หรูๆแบบนี้ครับหลุยส์ครับนะเฟอร์นิเจอร์หลุยส์ครับเนี่ยคือนี้ได้ด้วยนะครับให้หมดครับได้ด้วยให้หมดนี่คือคอมพิวเตอร์ครับคอมพิวเตอร์ก็อาจจะเก็บบางตัวนะครับตรงนี้ระบบที่เราใช้คือระบบ แลน นะครับ Local Area Network ครับตรงนี้เราใช้ระบบ แลน อย่างดีครับได้ด้วยครับคือพร้อมสะพายกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้ภาพคร่าวๆประมาณนี้ครับออฟฟิศครับเติมนิดหนึ่งตึกห้าคูหาสามชั้นตรงนี้นะครับเราใช้เซิร์ฟเวอร์ระบบ Security by Secom นะครับตัวนี้ตัวนี้ท่านก็รู้ว่า Secom ก็คือระบบ Safety Security ที่ดีที่สุดนะครับมีในตึกนี้ได้ด้วยครับ นี่คือ reception หรือ information นะครับ ตัวนี้เคาน์เตอร์ตัวนี้ครับ พวกนี้ตกแต่งอย่างหรูแล้วครับนะครับ พวกแอร์ระบบไฟฟ้าต่างๆ สวยงามนะครับ เราใส่ใจมากเลยครับ ภายในครับนะครับ เชิญชมได้เลยครับนะฮะ เก้าอี้สำนักงาน เนี่ยครับ meeting room ครับ สวยงามทุกห้องนี่คือชั้นหนึ่งนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อคร
ครับเชิญคัรับ
บ
ห้องน้ำสวยงามมากน่ารักทางนู้นสีสัน
ใช่ค่ะห้องน้ำชั้นสองจะเป็นสีชมพูนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ชั้นหนึ่งเป็นสีฟ้า
โอ้สีแตกต่างด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ชั้นสองเนี่ยก็คือจะเป็นห้องสำหรับผู้บริหารที่เป็นห้องใหญ่
เนี่ยโอ้โห
อืมแล้วก็จะมี canteen ค่ะ canteen จะอยู่ชั้นนี้ค่ะ
canteen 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 นะครับ
ค่ะ canteen
นี่เป็นไงครับข้อมูลครบๆเลยนะฮะ
แล้วก็จะออกไปตรงระเบียงได้ค่ะ
Terrace นะฮะมีแอร์อยู่ครับ
ค่ะ
ข้างหลังก็สวนส่วนกลาง ตรงนี้ห้องอะไรครับ
ห้องโถงค่ะ
โอ้โห แต่งอารมณ์ไหนครับเนี่ย สวยงามมากเลยครับตรงนี้
เป็นอารมณ์คล้ายๆ Google ค่ะเป็นที่ที่เราไว้นั่งแบบ relax กันได้เลยค่ะ
Google โอ้โหไอเดีย
<laughs> เป็นแบบว่าเรามานั่ง relax กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สวยงามมาก อันจินตนาการดีมากเลยครับ อ่ะ ต่อไปห้องนี้ โอ้โห เฟอร์นิเจอร์สภาพยังดีเลยครับนะครับ เจ้าของใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ เรื่อง interior เนี่ยนะครับ ครับ ตรงนี้มีโต๊ะทำงานแบบนี้ พวกนี้โทรศัพท์โทรศัพท์นี้ได้หมดใช้งานได้อยู่ฮะ
ใช้ด้านได้ค่ะ
โอเคครับคนครับ ต่อไปห้องนี้คือ
ห้องผู้บริหารค่ะ
อ๋อ เชิญชมครับ โอ้โห
ห้องใหญ่ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในตัว
อ๋อ
ค่ะ
ครับ เชิญชมห้องน้ำครับ อ้าว เชิญชมครับ
เอ้ยไม่ใช่อ้าวอ๋อเป็นห้องห้องนอน
ห้องนอนครับ ไม่เป็นไรห้องนอนอ๋อ
อ๋อกับห้องน้ำในตัวค่ะใช่เป็นห้องไว้พักผ่อน
อ๋อมีห้องน้ำในตัว โอเค ห้องเยอะจัดนะครับ ครับ
<laughs> ชั้นสามเป็นห้องน้ำ
มีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ อ่า เดี๋ยวภาพซูมถึงเลยครับ ครบครบ แอร์พร้อม แอร์หลายตัวเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
ชั้นนี้แอร์ทั้งหมดแปดตัวค่ะ
โอ้โห นี่ detail ครบเลยครับ
แล้วก็จะมีความพิเศษ ตรงที่ห้องนี้สามารถที่จะเปิดไปห้องประชุมได้
โอ้ไปเหมือนลักษณะล็อบบี้เปิด ต่อไปอ่ะเชิญคืออะไรครับตรงนี้ห้องประชุม
ใช่ค่ะ เป็นห้องประชุม
ต่อจากห้องผู้บริหารเปิดมาห้อง ประชุมต่อได้เลยครับ
ค่ะ
สวยงามสวยงามครับภายในตกแต่ง built-in อย่างสวยเลือกวัสดุดี ห้องนี้พิเศษมากครับเชิญชมครับเนี่ยแค่แค่ประตูก็กินขาดแล้วครับพุชเข้าไปครับ หมุนได้อย่างนี้เลยครับ นะฮะ โต๊ะทำงานพนักงานครับแอร์ใหม่ๆสวยๆครับ มีล็อกเกอร์นะฮะจัดวางของ เก้าอี้อะไรครบนะครับ เก้าอี้ เนี่ยเท่ากับเป็นเก้าอี้ผู้บริหารเลยนะเนี่ยลักษณะเนี้ย นะฮะ ข้อมูลเป็นไงชั้นสามแล้วครับเชิญครับข้อมูลเป็นไงบ้างครับชั้นนี้
ค่ะ ชั้นสามอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ ซึ่งปกติแล้วบางทีเราก็จะมาทำการ Presentation กันบนชั้นสามค่ะ
อื
ห้องนี้
ม
ค่ะ
พนักงานหลายๆคนขึ้นมา Presentation ข้างบนนี้นะครับ
ค่ะ
โล่งโถงกว้างเลยนะครับโต๊ะเก้าอี้รองรับเยอะแยะเลย ระบบฟงหลอดไฟแสงสว่างดูนะครับหลอดฟงหลอดไฟใช้ได้หมดเลยดาวลงดาวไลท์นะครับแล้วผนังพวกเนี้ยวอลเปเปอร์พวกเนี้ย
ใช้ได้ค่ะ
โอ้เก๋มากเลย
ชั้นสามจะมีแอร์ทั้งหมดห้าตัวค่ะ
แอร์ห้าตัวนะครับ
ค่ะ ให้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่อีกหนึ่งห้อง
อ๋อ อันนี้ห้องประชุมใหญ่ใช่ไหมครับอ้าวเชิญชมข้างในครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห meeting room นี่
เยอะมาก
สวยงามนะครับพัดลมพัดลมครบเลยนะครับเนี่ยเก้าอี้สีสันนะครับผู้บริหาร take chair โอ้โห มีม่านปรับแสง พร้อมอยู่จริงๆครับเนี่ยราคานี้หาไม่ได้แล้ว ต่อไปเชิญครับ
ก็จะเป็นอีกห้องผู้บริหารหนึ่งห้อง
อีกห้องผู้บริหารหนึ่งครับ
อ่ะอันอันเนี้ยอันนี้มีแต่ห้องน้ำไม่มีห้องนอน
ครับ
ชัวร์
อันนี้คือห้องอะไรครับ
เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องผู้บริหารเหมือนกันค่ะ
อื
ได้ค่ะ
มครับสวยงามตกแต่งนะครับ
แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันแต่อันนี้จะไม่มีห้องนอน
ห้องน้ำในตัวนะครับอ่ะเชิญชมห้องน้ำครับ
จะเป็นห้องน้ำ